เปิดคำตอบแอฟทักษอรหลังจากถูกถามหากย้อนเวลากลับไปได้จะแต่งงานไหม และคำตอบก็คือของนางเอกสาวแอฟทักษอรอดีตภรรยาของสงกรานต์เตชะณรงค์ครั้งหนึ่งที่เคยเปิดใจในรายการว่าคุยสามแซ่บก็ในทางช่องวัน 31 ถึงเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังแต่ต้องแยกกันอยู่กับสงกรานต์ก่อนจะหย่าร้างกันโดยแอฟนั้นก็ถูกถามว่าหากย้อนกลับไปและถ้าได้จุดนั้นก็จะเราอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรบ้างที่สุดแอฟก็ตอบว่าตอนนั้นตามความเป็นจริงเลยนะคะและไม่ค่ะก็คืออย่างแน่นอนไม่มีอะไรอยากจะให้เรื่องนี้ใครเรื่องหนึ่งที่ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องโดยเฉพาะชีวิตครอบครัวและนั้นก็คือชีวิตส่วนตัวก็ต้องส่วนตัวของเราเองและก็เป็นประสบการณ์ความสำเร็จและไม่มีใครอยากจะเป็นประสบความสำเร็จเราก็อยากจะให้มันเป็นผู้หญิงที่ perfect และ perfect แบบประสบความสำเร็จทุกด้านงานนี้เราก็จะได้ทำให้ได้ดีกับครอบครัวเราก็ดีใจอะไรแบบนี้เราก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะมันก็คือเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้แต่เราก็มั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วหมายถึงเราอยากจะพยายามแล้วแต่ให้เราก็ให้โอกาสแล้วไม่ได้หมายความว่าถึงว่าให้โอกาสสุดสงกรานต์อย่างเดียวนะคะแต่เราให้โอกาสตัวเองให้การที่พยายามทำให้ดีที่สุดมันก็ทำได้เท่านี้ มันก็คือเท่านี้และกับข่าวที่ย้อนกลับฟังคำตอบในความอดทนมาหลายปีถึงจุดหนึ่งที่ต้องหย่าจบชีวิตคู่ก็อะไรที่ช็อกดาราร้องไห้ก็เก็บตัวของศิลปินก็เลยไม่ได้อ่านอยากจะขอกลับไปบ้านและแก้ไขอะไรแต่ก็อดีตที่ผ่านมาเราก็มีความสุขมันก็คือผ่านมาช่วงเวลาความสุขนั่นก็คือก็ต้องมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณสงกรานต์อย่างแน่นอนค่ะตอนนี้เราก็มีความสุขเราก็อยาก enjoy เต็มที่เลยค่ะแต่เมื่อนั้นเกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขปัญหามันก็เกิดขึ้นเต็มที่แล้วแต่มันก็เลยไม่ได้อยากจะแก้ไขอะไรเลยถ้าอยากจะบอกได้ไม่งั้นก็น่าจะแต่งงานไปเลยแต่เราก็จะไม่ได้มีความสุขและกับคุณสงกรานต์เวลานั้นเราก็จะได้และมีปีใหม่ด้วยในวันนี้